ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นครับ มื้อนี้มาออกกำลังกายครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่สี่แยกบ้านขมิ้นครับมื้อนี้ครับ สี่แยกหน้าบ้านบ้านขมิ้นครับพี่น้อง ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อ สวัสดีครับป้า ไปเลยนะครับ
ครับ
โอ้ บรรยากาศ เสือ เสือครับ เสือ แต่เสือใหญ่นะนี่ <laughs> ตอนนี้จะอยู่หม่องกันทางเข้าหมู่บ้านบ้านขมิ้นครับ ตอนนี้ครับ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย <laughs> นัดทีมงานไอ้หาเห็ดไว้ครับนี่ครับ ทีมนายพรานรูปครับ เมื่อวานก่อนไปหาเห็ดเผิ้งนำกันอยู่ <coughs> มื้ออื่นนี่ก็สิมีโครงการไปหาเห็ดครับ คือกันอีกครับ มื้ออื่นนี่ครับ แต่บ่แม่นเห็ดเผิ้งนะครับ สิเป็นเห็ดพวก เห็ดปวก เห็ดดิน และเห็ดหลายๆ เห็ดนะครับ อยู่ทางโคกทางนา แถวนาลุงตู่นะครับ แถวโคก มื้ออื่นสิพาไปเบิ่งนาลุงตู่ครับ มื้ออื่นครับ ตอนนี้อยู่สี่แยกบ้านขมิ้นนะนี่ บ้านขมิ้นช่วงนี้นะครับ เด็กวัยรุ่น โอ้ ห่างไกลยาเสพติดพี่น้อง สิพากันออกกำลังกาย บางส่วนก็แล่น บางส่วนก็เตะตะกร้อ บางส่วนก็ตีวอลเลย์บอลครับ นี่ครับบรรยากาศ ถนนเส้นนี้เนี่ยจะยาวไปถึงไอ้ถนนหมายเลข 2 ครับเนี่ย จะไปโผล่ตรงถนนหมายเลข 2 ครับ ทางไป ถ้าเลี้ยวขวาจะไปอุดร ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปสกลครับ เส้นนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงเข้ามานี่จะมาถึงตรงสี่แยกตรงนี้กะเลี้ยวซ้ายจะเข้าบ้านขมิ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางเข้าหมู่บ้านขมิ้น มื้อนี้กะ เอิร์ดครับ คือแล่นผู้เดียวมื้อนี้นะ คือไปผู้เดียวมื้อนี้ บ่ โอ้ ได้การพี่น้อง แล่นซุมื้อเลยนี่ครับ นี่พอดี คัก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  ก็สิไปแล่นออกกำลังกายแล้วก็เอาส่งไปให้ ซื้อส่งไปให้คนป่วยครับ เป็นพี่น้องกับลุงตู่แหละที่ว่าลูกน้าที่ว่ามันเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านญาติของลุงตู่คนที่ว่าไม่สบายนะที่มาเยี่ยมนะครับ ตอนนี้พ่อเพิ่นก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ครับ ตอนนี้ครับ ที่ว่าไปตัดขานะครับ ยังไม่ออกมาอยู่ ลูกชายกะ มีลูกคนเดียวเนาะ ลูกชายก็ไม่สบายป่วยอีก วันนี้ก็ โอ้ย น่าสงสารจังเลยนะครับพี่น้อง เสือใหญ่ได้เลยครับ อย่างนี้ครับ ประวัติโชกโชนครับ เกิดอุบัติเหตุก่อน พิการครับ อันนี้ครับ ผ่าตัดสมองครับ ไม่มีคนอยู่ด้วยก็เอาอันลูกพี่ลูกน้อง อันนี้ก็เป็นพี่น้องกับลุงตู่แหละ อันนี้ก็ลูกป้านะครับ นี่ลูกป้า เดี๋ยวสวัสดีครับ ลุงล่างครับ สวัสดีครับ นี่มาอยู่เฝ้าแทนดูแลครับ นี่ครับ ไม่ได้คุยอยู่นำ ส่งมาเถอะว่าอันติ๊กว่าไม่ได้ส่งเสื้อว่าซั่นแล้ว ลองมึงดู <laughs>
ส่งหา
เออ เสื้อได้อยู่ ลองมึงดู เออ ตัวใหญ่สุดแล้วเอามาเฮยอยู่นะ นี่นะครับ ลูกชายคนที่ว่าป่วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุผ่าตัดสมองนะครับ โอ้ย เสียอนาคตเบิดเนี่ย อายุห่างกันจักปีก็ 30 บ่ 35 ปีแล้วเนี่ย โอ้ย มาเนี่ย มาปีนี้พอเข้าโรงพยาบาลนี่ตัดขาอีกครับ นี่ครับ น้าบ่ออันนี้ ที่ว่าลุงตู่มาเยี่ยมนะ แต่ว่ายังไม่ได้เยี่ยมอยู่ครับเนี่ย ลูกชายเพื่อนนี่ก็อยู่คนเดียวเนี่ยก็มีอันนี้คนมาอยู่นี่มาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนนี่ครับ
เพื่อสร้างเสื้อ
อ่ะ เขาว่าเขาเอาตัวใหญ่เฮ้ย มันจังเสื้อง่ายมาสั่นเลย เออ
เอา สร้างเสื้อ
เออ โอ้ กินข้าวกับเพื่อนมันนี่นะ
ครับ
เพื่อนเพื่อนเนี่ยจำได้อยู่เพื่อนเพื่อนเนี่ย
โอ้ย
เอาเพื่อนเพื่อน
มิจิลี
มิจิลีแล้ว
นี่
จำได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอา เพื่อนซื้อมาเลย
ครับ ครับ
ซื้อมาเลยก็
โอ้
โอ้ จำได้ จำได้ จำได้เว้ย สมอง
ลมฟ้าลมฝนมาเนี่ย
สมองเพิ่นก็กำลังรื้อฟื้นอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ย่างนี่เป็นได้ย่างเลย ย่างคล่องแล้วบ่เนี่ย ย่างก็บ่ค่อยได้ แล้วก็มือก็พิการข้างหนึ่งอีก ข้างนี้ก็ใช้การบ่ได้ โอ้ย อย่างว่าอยู่นะครับ มีลูกชายคนเดียว พ่อก็ป่วยอีก มีแต่ญาติพี่น้องมาดูแลกัน ลุงตู่ก็มาดูเป็นช่วงๆครับ แต่ว่าคนที่อยู่ประจำก็จะเป็นนั่นลุงหลังนะ อันนี้ก็ลูกชายป้านะครับ อันนี้ก็บ้านลุงตู่อีกหลังหนึ่งนะนี่ครับ นี่ครับ นี่ ไม่ได้ออกมาอยู่หลายปีแล้วเนี่ย ไอ้หญ้าขึ้นท่วมหมดแล้วนะครับนี่ โอ้ ไม่ได้มาดูแลนะ ขนาดลุงตู่มาหลายวันลุงตู่ก็จะไม่ได้มาดูอยู่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูครับนี่ กินข้าวกับเพิ่นก็มาแลกกันนะ นึ่งปลาเพื่อ นี่ผู้บริหารครับเนี่ย หาข้าว หาน้ำ เช้าเที่ยงแลง ไม่ได้ไปงานอยู่วันนี้นะ ไปซุมื้อ
เอาเงินไปเลย
อันนี้ก็อยู่ผู้เดียวครับเนี่ย หลังจากผู้นี้หาข้าวหาน้ำมากินแล้ว แล้วก็อยู่คนเดียววันนี้ครับ เนี่ยครับ บางทีก็ลุงตู่ก็มาเอากีตาร์มาดีดสู่เพิ่นฟัง บางทีก็ออกมาเล่นนำเพิ่นนะครับ ชีโต๊ดนี่ครับ เสือบ้านขมิ้นครับ <laughs> โศกโซดครับนี่ครับ ไป เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับพี่น้อง ไปเบิ้ง ไปดูบ้านนั่นของลุงตู่ก็เป็นยังไง โอ้ เก่า เก่าแล้วเนี่ย อันนี้ก็กั้นไว้ได้พี่น้องครับเนี่ย บ่ให้คนเข้ามาเพ่นพ่านครับ โควิดครับนี่ครับ บรรยากาศ หน้าบ้าน ปกติแล้วนี่ เทศบาลเพิ่นสิมาทำความสะอาดให้นี่ แปดเมื่อปล่อยน้ำมาเนี่ย โอ้ ทำเลดีเลยนะครับพี่น้องเนี่ย มีน้ำไหลผ่านหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ ส่วนบ้านที่หลังนึงก็เป็นบ้านป่านี่ก็บ่มีคนอยู่ครับนี่ เอาไว้กักตัวโควิดครับนี่ครับ คนที่มาจากทางไกลครับบ่มีหม่องอยู่ก็มากักตัวอยู่นี่นะครับพี่น้องครับนี่ กักตัว กักไปหลายชุดแล้วนะครับ เหลืออยู่ชุดหนึ่งอยู่นะครับเนี่ย ใกล้สิหมดแล้วครับนี่ครับเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งกักมาได้แล้วกี่วันแล้วนี่ 14 วัน 13 วันแล้วบ่เนี่ย โอ้ นี่ครับ บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ครับนี่ครับเนี่ย บ้านลุงตู่เหมือนกันนี่ครับ บัด กักตัวจักมื้อแล้ว
ครบแล้ว ครบแล้ว
เหลือจักมื้อ
วันจันทร์ก็ครบแล้ว
มื้อนี้วันพระอาทิตย์ มื้ออื่นก็ครบเป็นบ่ เอา
วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์ บ่
วันจันทร์ก็ครบ
อีกสองมื้อเนาะ อดเอา อดเอา เดี๋ยวก็ได้อันนั้นแล้ว
อดเอาคือเก่าหั่นละ
ไม่มีคนอยู่ก็เลยไม่ได้ค่อยออกมา ก็เลยรกครับพี่น้อง โอ้ ป่าหญ้าเต็มหมดแล้วครับ โอ้ย มีแต่ป่า ช่วงที่ว่าไปลำอยู่อันนั้นก็ทีมงานกับเพื่อนก็มาพักอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ทีมงานของวงคอนวอยมากะมาพักบ้านหลังนี้ ของแม่สุภาพปามากับไปพักบ้านหลังในกับเขาลุงตู่กับป้าหน่อยข้างใน ส่วนข้างนอกนี่จะเป็นให้คนบอยเขาพักครับ โอ้ย ลมพัดอากาศเย็นดีครับเนี่ยครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยก็สิแล่นออกกำลังกายต่อครับ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มออกจากบ้านได้แล้วครับ เพ่นพ่านได้แล้ว ไปไหนก็ต้องใส่หน้ากาก สวมหน้ากากรักษาตัวเอง เหมือนผู้ใหญ่บ้านว่าครับ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสครับ สวัสดีครับคุณนาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ มาเก็บค่าไฟแล้วนี่ เก็บค่าไฟแล้ว
แม่น เก็บค่าไฟ
เออ โอ้ ได้การ
เก็บค่าไฟค่ะ
เออ ครึ้มๆ คือฝนสิตกครับนี่ครับ แต่คือสิบ่ตกดอก โอ้ย เป็นยามฝนนี่ ป่าหญ้าก็หลายครับ งัวนี่มันเลิกขายเลยงัวนี่
ขาย
ฮะ
ขาย ขาย
ขายอยู่ มีแต่คนซื้อบ่ บ่มีคนเลี้ยงกันนะครับ ลูกก็ป่วย พ่อก็ป่วย เหลือแต่แม่ก็ โอ้ย มีลูกคนเดียวเนาะ คันมีลูกหลายคนก็สิซอยกันเบิ่ง อันนี้มีลูกคนเดียวครับพี่น้องครับ ดีแต่ไอ้หรั่งก็ว่างการว่างงานเนาะ คันมีแต่ไอ้หรั่งก็ยากเด้นี่ มีแต่คนมาดูแลซอยเด้ สุดยอด สุดยอด
นี่ก็พ่อตา
<laughs> เอา นี่นึ่งข้าวก็นึ่งแบบอันสมัยตะกี้ได้พี่น้องนะครับ นี่ดังไฟนึ่งข้าวได้นี่
นึ่งข้าวก็คือเขาเห็นบ่
วิถีชีวิตเนาะ บ้านนอกบ้านนาเนาะ
โอ้ย
นี่แล้วนะครับนี่ ยังมีอยู่นะครับ ดังฟืนดังไฟดังเตานี่ครับนี่ โอ้ เมื่อคืนมีจ่มหิวข้าวบอกกินสุกี้นะ
นี่ได้กินน้ำมัน
พี่โต๊ดเห็นไหม
ว่ามันสั่นละจมมือกะละมัง
<laughs> อ้าว โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับความเคลื่อนไหวของลุงตู่ครับ มาอยู่บ้านขมิ้นกับเรือไทย ออกจากบ้านได้แล้วก็ต่อไปก็สิเริ่มถ่าย
น้องมันกะละมัง
ทอดให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดจั่งใดนะครับเนาะ
มื้อนี้พักก่อน มื้อนี้มื้อนี้กินเนาะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ เด้อ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ หลังจากที่ว่าฉีดโควิดเข็มที่ 2 แล้ววันที่ 7 พุ้นล่ะครับ ประมาณวันที่ 10 เบิ่งอาการแล้วก็สิกลับบ้านแพงเบิ่งครับ คันน้าเพิ่นยังบ่ออกมาก็สิได้กลับก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อได้ไปหาเงินทางพุ้นนะ ส่งเงินรถเงินเรือครับ อยู่นี่มันบ่มีเงินแนวเฮ็ดได้ครับเนี่ย เอ้า เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ